ขอชมรีวิว มิตซู เอ็กเพนเดอร์ หน่อยครับ สนใจอยากได้
โอ้ ขอดูรีวิว มิตซูบิชิ เอ็กเพนเดอร์ แน่อยากได้
แมน ถูก
ถือแห้งเอามาเสี่ยยะสิจัดให้มาพอดีเห็นพอดีนะครับ ก็เลยย้อนกลับไปว่าจำคอมเมนต์นี้ได้นะครับบ่รู้ว่าลูกค้ายังหาอยู่หรือเปล่า มื้อนี้เสี่ยยะจัดให้เรียบร้อยครับ กับ มิตซูบิชิ เอ็กเพนเดอร์ ปี สองพันสิบเก้า ฟรีดาวน์เลยเลย แล้วก็ส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ค่างวดถูกๆ เก้าพัน บาทตลอดสัญญาครับ มา นี่ แม็ก แม็กมิตซูรอรอชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ กันศาสตร์มีมาพร้อม ภายในเป็นเบาะหนังเกียร์ออโต้ หน้าจงหน้าจอพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เบิงสภาพรถครับ นี่ เบิงตะเข็บ โอ้ย เนียนมาก ตะเข็บเดิมครับ เบิงหัวน็อตครับ น็อตไม่มีรอยไขรอยแกะ โอ้ย งามแห้งครับผมนะ ออกรถจบศูนย์บาทเลยเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เจ้าเฮ็ดอาชีพหยังอยู่นะครับ นี่พรมหุ้มแบบ วี ไอ พี ต่างหากเจ็ดที่นั่ง โคตรสวยเลย รถเอียงสีงามปานนี่งามปานนั่งฟ้าเลยพี่น้องเอ้ย สภาพน้องๆป้ายแดง แล้วเป็นรถที่ค่อนข้างหายากนะ โดนเถอะคันนี้จำได้ว่าเป็นคันที่สามที่เสี่ยยะได้รีวิวขาย เบิงดากครับพี่น้อง น็อตไม่มีรอยไขรอยแกะเลยเดิมหมดเลย น็อตเดิมหมดครับ นี่พรมแบบ วี ไอ พี เบาะพับพับลงไปได้ พับขึ้นมาได้ ดึงขึ้นมา อ้าว ดึงขึ้นมาได้เลยครับ เป็นเจ็ดที่นั่ง แอร์สองตอน ตอนคนขับตอนหลังนะครับผม นี่ เย็นฉ่ำแน่นอน รถเจ็ดที่นั่ง สวยๆแบบนี้ อ่า ดูตรงนี้หน่อย อ่า ภายในสวยไหม มือกล้องสวยบ่
สวยจ้า
อ่า แล้วมือกล้องงามบ่
งามจ้า
อ่า นี่เลขไมล์แปดหมื่นโลพี่น้องนะครับ เลขไมล์แปดหมื่นโลนะ กุญแจเป็นรีโมท พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน โอ้ งามแฮง งาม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  โดนเพื่อสิได้มาขายพี่น้องเอ้ย ฟรีดาว ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน แล้วก็ส่งฟรีฮอดหน้าบ้านเด้อพี่น้อง ออกรถจบศูนย์บาท บัตรประชาชนใบเดียว ห้องเครื่องนี่ระบบความปลอดภัยด้วยเบรก เอ บี เอส น็อตไม่มีไขไม่มีแกะเดิมหมดทั้งสองฝั่งนะครับ โคตรสวยนะครับ อ้าว หาอยู่ก็จัดให้ อยากได้ก็จัดไป ฟรีดาว ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน ส่งฟรีถึงหน้าบ้าน เสี่ยยะจัดให้ เอฟ ซี เสี่ยยะ คอมเมนต์บอกเลย เอฟ ซี เสี่ยยะ เสี่ยยะใจดี เสี่ยยะขวัญใจคนจน เสี่ยยะของแท้ รับชมเสี่ยยะอยู่ทางจังหวัดอีหยัง ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ไป มื้อนี้เสี่ยยะบ่มีหยังจะให้นอกจากกล่าวคำว่าขอบคุณพี่น้องหลายๆ สวัสดีครับ